สวัสดีครับเพื่อนๆครอบครัวปั้นฝันทุกท่านนะครับวันนี้ข้าวปั้นพาทุกคนมาท่องเที่ยวนะครับหลังจากที่เรากักตัวโควิดกันมาตลอดสองปีตอนนี้เราน่าจะได้วัคซีนกันไปสองเข็มบ้างสามเข็มบ้างนะฮะสี่เข็มบ้างแล้วตอนนี้ข้าวปั้นมาอยู่ที่ตลาดท่านา อำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมนะครับตลาดท่านาซึ่งอยู่ใกล้กรุงเทพมากวิ่งลัดเลาะมาจากทางด้านหลังบางใหญ่อำเภอบางใหญ่จังหวัดนนทบุรีก็ได้มาด้านหน้าจากพุทธมณฑลก็ได้นะครับที่นี่ขึ้นชื่อลือชาเรื่องการมาหาของทานอร่อยๆกันนะครับดังนั้นวันนี้เราจึงมาตะลุยกันที่นี่เป็นที่แรกและหลังจากนั้นข้าวปั้นจะพาเพื่อนๆชาวปั้นฝันไปเที่ยวที่นครปฐมมุ่งหน้าไปกราบสักการะ พระปฐมเจดีย์นะครับเดี๋ยววันนี้เราเริ่มต้นที่นี่กันก่อนเพราะว่าตอนนี้เที่ยงตรงพอดีนะครับ
ตลาดท่านา อยู่ในตำบลนครชัยศรี อำเภอนครชัยศรี จังหวัดนครปฐม มีอายุกว่า หนึ่งร้อยสี่สิบ ปี ตลาดท่านาเป็นแหล่งร้านอาหารและแหล่งรวมของกิน อาทิ เมี่ยงคำ ขนมทอด ปลาดุกย่างสะเดาน้ำปลาหวาน ปักกิ่มไข่เต่า ขนมบ้าบิ่น ขนมโบราณต่างๆ และผักผลไม้ท้องถิ่น โดยเฉพาะส้มโอนครชัยศรี ซึ่งเป็นของขึ้นชื่อของที่นี่ค่ะ ช่วงมาเด้อชวนแซ่บวันนี้ ไกด์ข้าวปั้นจะพาเราไปแซ่บที่ร้านตูมตาม
ช่วงมาเด้อชวนแซบนะครับวันนี้มาชวนแซบกันที่นครชัยศรีตลาดท่านาเราอยู่ที่ร้านตูมตามนี่มีเมนูอยู่ครับข้างๆ ตูมตามชื่อนี้มีแต่ของอร่อยนะครับข้าวปั้นเคยมาทานแล้ววันนี้พาเพื่อนๆมาทานกันแล้วก็เมนูที่ข้าวปั้นสั่งก็คือบะหมี่รวมนี่มีเยอะแยะไปหมดเลยนะครับหมูกรอบเกี๊ยวนู่นนี่นั่น หิวแล้วมาลองกันฮะ ก่อนอื่นขออนุญาตปรุงก่อนนะครับ มีมะนาวด้วย จริงๆปกติเป็นคนไม่ค่อยปรุงอะไรนะฮะ แต่วันนี้ต้องเอาให้เต็มพาเพื่อนๆมาทานแล้วเราบีบมะนาวลงไป บนบะหมี่รวมในนี้จะมีหมูกรอบมี หมูย่างมีไก่นะฮะมีเกี๊ยว น่าทานมากๆทานข้าวกันหรือยังครับมื้อกลางวันอย่างนี้มากันนะครับร้านตูมตามก็อยู่ในตลาดนครชัยศรีตลาดท่านานะครับตลาดท่านา ก็มีเมนูอาหารตามสั่งเยอะแยะเลยบรรยากาศภายในร้านชิลมากมีของเก่าของโบราณมากมายมีป้ายเก่าๆรุ่นที่ เรียกว่าอะไร แปดสิบ เก้าสิบ นะครับพวกเราอาจจะยังเกิดแล้วหรือยังไม่เกิดก็ตามแต่แต่ตอนนี้ไม่รู้แล้วฮะมุ่งหน้าเข้าสู่บะหมี่ของผมละ
ระหว่างที่ไกด์ข้าวปั้นกำลังเอร็ดอร่อยกับบะหมี่อยู่ เดี๋ยวเราไปชมบริเวณรอบๆตลาดท่านากันค่ะ บริเวณรอบๆตลาดท่านา มีสถาปัตยกรรมเก่าแก่ อย่างร้านค้า อาคารตึกแถวไม้โบราณ และมีมุมถ่ายรูปสวยๆมากมาย ตลาดท่านาเปิดทุกวันตั้งแต่ เก้าโมงเช้าจนถึง ห้าโมงเย็น บรรยากาศจะคึกคักมากในวันเสาร์อาทิตย์ สำหรับผู้ที่เดินทางโดยรถส่วนตัวสามารถจอดรถบริเวณลานจอดรถด้านหน้าตลาดได้ ไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะ บริเวณริมแม่น้ำของตลาดท่านา นักท่องเที่ยวสามารถปล่อยปลาและให้อาหารปลาได้ โดยมีอาหารปลาจำหน่ายอยู่บริเวณริมน้ำ ในราคาเพียง ยี่สิบ บาทเท่านั้นค่ะ
ครับ พี่ๆเพื่อนๆนะฮะตอนนี้เรามาถึงอำเภอเมืองจังหวัดนครปฐมแล้วนะครับด้านหลังของข้าวปั้นนะครับองค์พระปฐมเจดีย์นะครับเป็นเจดีย์ เรียกว่าที่ประชาชนนะครับให้ความเคารพนับถือกันทั่วประเทศไทยแล้วก็ชาวต่างชาติด้วยนะครับองค์พระปฐมเจดีย์มีประวัติมีความน่าสนใจอย่างไรทำไมคนไทยถึงชอบนิยมมาเที่ยวมาสักการะบูชามาขอพรกันเดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในกันนะครับตามข้าวปั้นมาเลยครับไป
องค์พระปฐมเจดีย์เป็นปูชนียสถานอันสำคัญของประเทศไทย อยู่ภายในวัดพระปฐมเจดีย์ราชวรมหาวิหาร ลักษณะเป็นพระเจดีย์ใหญ่ ทรงระฆังคว่ำ โครงสร้างเป็นไม้ซุง รัดด้วยโซ่เส้นมหึมา ก่ออิฐถือปูน ประดับด้วยกระเบื้องปูทับ องค์พระปฐมเจดีย์ประกอบด้วยวิหารสี่ทิศ กำแพงแก้วสองชั้น ถือเป็นเจดีย์ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย ประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุของพระพุทธเจ้า เป็นที่เคารพสักการะบูชาของบรรดาพุทธศาสนิกชนทั่วโลก
พี่ๆเพื่อนๆครับตอนนี้ข้าวปั้นอยู่ที่บริเวณทิศเหนือของพระปฐมเจดีย์นะครับจุดสังเกตของทิศเหนือขององค์พระปฐมก็คือนะครับที่นี่เป็นที่ประดิษฐานของพระร่วงโรจนฤทธิ์นะครับแล้วก็มีบันไดพญานาคเป็นจุดที่สามารถจะบอกได้ว่าเราอยู่ที่ประตูถูกทิศแล้วนะครับเราเริ่มต้นที่ทิศเหนือก่อนเดี๋ยวข้าวปั้นจะพาไปนะครับ
วิหารพระร่วง ประดิษฐานพระร่วงโรจนฤทธิ์ เป็นพระพุทธรูปปางห้ามญาติ ศิลปะแบบสุโขทัย ทำด้วยทองเหลืองหนัก หนึ่งร้อย หาบ สูง สิบสอง ศอก สี่ นิ้ว ประทับยืนบนฐานโลหะทองเหลือง ลายบัวคว่ำบัวหงาย นักท่องเที่ยวส่วนใหญ่เมื่อเดินทางมาถึงองค์พระปฐมเจดีย์ มักจะนิยมมาสักการะพระร่วงแห่งนี้เป็นทิศแรกค่ะ
เพื่อนๆครับเมื่อข้าวปั้นสักการะองค์พระร่วงโรจนฤทธิ์เรียบร้อยแล้วนะครับหันหน้าเข้าหาวิหารพระร่วงเดินวนซ้ายมาเพื่อจะมาทางทิศตะวันออกนะครับเราก็จะมาเจอกับบริเวณศาลเจ้าพ่อปราสาททองนะครับปราสาททองซึ่งจะมีลักษณะของถ้ำน่าเที่ยวมากเลยนะครับลงไปสักการะกันเข้าใจว่าที่นี่จะเป็นลักษณะของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทางจีนนะครับทางจีนเหมือนพระจีนอย่างนั้นนะครับเราเดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปดูว่าศาลเจ้าพ่อปราสาททองมีลักษณะยังไงแล้วมีความสำคัญยังไงนะครับเดี๋ยวเราไปเที่ยวกัน
พระวิหารด้านทิศตะวันออก หรือพระวิหารหลวง ในวิหารจะมีภาพวาดจิตรกรรมฝาผนัง ให้เห็นด้านในขององค์พระปฐมเจดีย์ที่หาชมได้ยากค่ะ โดยวิหารแห่งนี้ประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุ ซึ่งในช่วงเทศกาลสงกรานต์จะมีการอัญเชิญมาประดิษฐานด้านหน้าองค์พระปฐมเจดีย์เพื่อให้ประชาชนและนักท่องเที่ยวได้มีโอกาสสรงน้ำสักการะ
ตอนนี้เราอยู่ที่บริเวณทิศใต้ขององค์พระปฐมเจดีย์นะครับตรงนี้จะเป็นจุดประดิษฐานของหลวงพ่อพระศิลาขาวนะครับเป็นพระพุทธรูปเก่าแก่ซึ่งมีอยู่นะครับแค่สี่องค์ในประเทศไทยและประดิษฐานอยู่ณองค์พระปฐมเจดีย์อยู่สององค์นะครับคือบริเวณที่ข้าวปั้นยืนอยู่แล้วก็เป็นหลวงพ่อพระประธานในโบสถ์นะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปสักการะกันแล้วเพื่อนๆมาที่นี่แล้วอย่าลืมมาสักการะบูชาหลวงพ่อศิลาขาวนะครับนะครับ
นอกจากพระพุทธรูปศิลาขาว ด้านในวิหารทางทิศใต้นี้ยังมีภาพจิตรกรรมที่สวยงามมาก ซึ่งทางวัดจะไม่อนุญาตให้ถ่ายภาพนะคะ ดังนั้นทุกคนต้องมาชมด้วยตนเองค่ะ พระวิหารด้านทิศตะวันตก ประดิษฐานพระพุทธไสยาสน์องค์ใหญ่ เป็นพระประธาน ยาว สิบเจ็ด เมตร ได้ถูกอัญเชิญมาในสมัยรัชกาลที่สี่ค่ะ
เพื่อนๆครับตอนนี้ข้าปั้นอยู่บริเวณทิศตะวันตกของ องค์พระปฐมเจดีย์นะครับเราเดินตั้งแต่ทิศเหนือนะครับออกมาทางทิศตะวันออกนะครับทิศใต้แล้วก็มาจบที่ทิศตะวันตกบริเวณทิศตะวันตกนี้เป็นที่ประดิษฐานของพระนอนนะครับวิหารพระนอนอยู่ด้านหลังเราตรงนี้นี่เองแล้วตรงนี้ข้าปั้นเจอนะครับแผนผังองค์พระปฐมเจดีย์นะครับเราเดินรอบมาจริงๆแล้วเดี๋ยวข้าปั้นจะพาเพื่อนๆนะครับลงไปรับประทานอาหารเย็นนี่ตามมาดูครับที่องค์พระปฐมเจดีย์นะครับจะมี สิ่งหนึ่งที่ขึ้นชื่อมากๆก็คือตลาดองค์พระเป็นตลาดอาหารตอนกลางคืนนะครับแล้วก็อุดมไปด้วยร้านอาหารอร่อยๆมากมายคนกรุงเทพคนจังหวัดใกล้เคียงเนี่ยต้องเดินทางมาทานที่ลานของตลาดองค์พระเดี๋ยวเย็นนี้เราจะลองลงไปดูกันว่ามีอะไรอร่อยๆให้เพื่อนๆได้มาทานกันในอนาคตด้วยนะครับตามข้าวปั้นไปเลยไป
ตลาดองค์พระหรือตลาดโต้รุ่ง แหล่งรวมของกินที่ใหญ่ที่สุดในจังหวัดนครปฐม ที่นี่มีของกินครบทุกประเภท ไม่ว่าจะเป็นข้าวต้ม สุกี้ ราดหน้า ผัดไทย หอยทอด ข้าวมันไก่ ซีฟู้ด รวมถึงไอศกรีม ขนมหวาน และของทานเล่นอีกมากมาย ที่สำคัญอาหารทุกอย่างราคาไม่แพงค่ะ ตอนนี้ไกด์ข้าวปั้นน่าจะแอบไปนั่งทานอาหารอร่อยๆอยู่แน่ๆเลย เดี๋ยวเรารีบตามไปกันดีกว่าค่ะ
อ่ะเพื่อนๆครับตอนนี้ข้าวปั้นอยู่ที่ตลาดองค์พระแล้วนะครับ เลือกที่จะมานั่งทานร้านอีโจ๊กเป็นโจ๊กเกาเหลาเลือดหมูแล้วก็มีข้าวต้มด้วยนะครับอยู่บริเวณตลาดองค์พระนี่เองด้านหลังเราก็จะมองเห็นองค์พระปฐมเจดีย์ช่วงนี้พระอาทิตย์ยังไม่ตกนะครับยังมีแสงสว่างสบายๆตลาดองค์พระนี่ปิดดึกนะครับปิดดึกมากแล้วก็เพื่อนๆสามารถจะมาเลือกทานมีเยอะแยะมากมายเดี๋ยวเราจะพาไปเดินเที่ยวชมกันแต่ตอนนี้เนี่ยขอเติมพลังก่อนนะฮะ
ตลาดองค์พระเปิดทุกวันตั้งแต่ ห้าโมงเย็นจนถึง สี่ทุ่ม และจะเริ่มคึกคักประมาณช่วง หกโมงเย็น ผู้ที่เดินทางโดยรถส่วนตัวสามารถจอดรถได้บริเวณรอบๆองค์พระปฐมเจดีย์ไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะ
อ่ะวันนี้ปั้นฝันทัวร์นะครับพาพี่ๆมาเที่ยวอิ่มบุญแล้วก็อิ่มท้องกันที่จังหวัดนครปฐมนะครับไล่ตั้งแต่ตลาดท่านามาจนถึงพระปฐมเจดีย์แล้วตอนนี้เรามาจบกันที่ตลาดองค์พระอิ่มแล้วเดี๋ยวเรากลับกันได้ฝากพี่ๆเพื่อนๆกดติดตามกดไลค์กดแชร์พวกเราด้วยนะครับรีวิว Chill Time กับปั้นฝันทัวร์โอกาสหน้าคงได้พบกันในคลิปต่อๆไปขอบคุณมากนะครับสำหรับการติดตามวันนี้มีความสุขมากๆในช่วงโควิดสวัสดีครับ